วันนี้เรามามอบความรัก Music for Giving นะคะ
ใช่แล้ว
ก็มันหนูอาจจะแบบว่าวันนี้ดูจะร้องเพลงช้าๆ เพราะว่า character เป็นคนเรียบร้อย แต่วันนี้ก็ยังมีเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลง
แล้วก็อีก2คนค่ะ อ้าวเหรอ จังหวะดีจังหวะดีจังหวะดี
ก็ใช้ได้มันเก่งมันอยู่เป็นนะ เอาพี่คุณไม่ร้องแล้วเหรอคะ
เปิดไมค์ให้ด้วยครับ
เอาลงไป
หนูว่า
เดี๋ยวถามก่อนเมื่อกี้เขาให้ขึ้นมาร้องเพลงไม่ได้ให้ขึ้นมาสิงกันนะครับผมคุณไม่ขึ้น ฮาโลวีนเนี่ยฮาโลวีนคือสิ้นเดือนครับผมยังไม่สิงกันวันนี้นะฮะ
แบบเมื่อกี้ไม่ได้เรียกว่าสิงนะ
ยัง
มียิ่งกว่านี้อีกเหรอ
มียิ่งกว่าสิ่งมันต้องแบบว่า
เดี๋ยว งานนี้มีเยาวชนงานนี้มีเยาวชน งานนี้มีเยาวชน
คือจันอยากเล่นมุกมากนะจุดนี้
นะครับ <laughs> จันอยากพูด
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องเขาไม่ร้องเราก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน เนี่ย
ตะโกนได้
<laughs> มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้
เดี๋ยว
เมื่อกี้คุณร้องเพลงอะไรกันนะครับ
ความรักไม่ผิดค่ะ
ความรักไม่ผิด
จริงๆแล้วจักรจั่นอยากร้องเพลงนี้มากเลยจักรจั่นชอบมาก
เหรอ <laughs> แต่
ก็ไม่มีแต่อะไรแต่เราดันเลือกก่อนไง
อ๋อ
ไป
จันรักใครเหรอจันรักใครอ่ะ
เรารักพี่เอม
จันรักพี่เอม
มาหาพี่มาหาพี่
แล้วเดี๋ยวจันรักพี่เอมแล้วเอมรักใครครับ
ตอนนี้เราไม่ได้เล่นมุกไร้สาระนะคะเรากำลังแบบว่าทำเวลาอยู่ใช่
รอ ใช่ เรารอไมค์อยู่
แต่ว่าเราทำให้ทุกคนไม่รู้สึกว่ากำลังรออยู่ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับพวกเรา professional มากจริงๆ
ไม่เก่ง จริง เอาเข้ามาเรื่องจันต่อเป็นไงบ้าง
สรุปจันยังไงแล้วนะ
สรุปจันไม่ร้องแล้วไม่ใช่หรอ
จันไม่ร้องแล้วเหรอ
เชิญจันเพราะว่าไมค์มันไม่พอไงจัน
ไม่เดี๋ยวจักรจันเต้นเอาได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้มาแล้ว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 
ดังละ
โอเค
เพลงต่อไป
เพลงสุดท้ายสนุกแล้วสนุกแล้ว
เนี่ยสนุกแน่นอน
ถูกฮะ
และชื่อเพลงเนี่ยชื่อเพลงของเพลงต่อไป
ยังไง
มันเป็นสรรพนามของคนสองคนบนเวทีนี้ด้วย
โอ้
อ๋อ หนูเดี๋ยว
ที่ใช้เรียกกัน
หนูเดี๋ยวเดาชื่อเพลงได้ไหม
เดาลองเดาหน่อย
คู่กับ
จักรจั่นบนดวงจันทร์อะไรประมาณนี้
เดี๋ยว
เวทีนี้ไม่มีดวงจันทร์นะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราร้องเพลงเลยดีไหม
ร้องเลย
สรรพนาม
ร้องเพลงเดี๋ยวคอนเสิร์ตจะจบตอน 5 ทุ่มนะครับเดี๋ยวฟังเพลงกัน
จุด
เรียงไหมเรียงไหมเรียง
เลย เรียง
เรียง
เรียงทำไม
เอาไปอยู่นู่นไปหล่อนไปนู่น
เจอใครก่อนเธออ๋อ
ไม่
แล้วเราอยู่ไหน
เธอมานี่ก่อน
เราอยู่นี่
หล่อนไปอยู่นู่น
โอเคครับพร้อมละ
โอ้ พร้อมไหมพร้อมไหม
เรียง
ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
มาค่ะ
ครับผมป้า โอ้ให้โอให้โอให้โอย เหมาะกับจันมากเพลงนี้ งงงงงอยู่เพลงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีความจำเป็นอะไรต้องเซ็กซี่ขนาดนั้น
มันเรียงเป็นคิวคิวใครคิวมัน
ช่วยกันครับผม แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ รู้นี่แล้วนะ ที่เกิดมาไกลๆแฟนจ๋าเราเนื้อคู่รักที่ไม่อู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ รู้นี่แล้วนะขยับมาไกลๆแฟนจ๋าเราเนื้อคู่รักที่ไม่อู้เอาแม่ยอดชู สับลามันรักเธอแต่เธอจริงๆเธอรักจริงนะเออน้องละหมาแยกกับละเมอเธอจริงเธอฉันเธอจริงเธอ อันนั้นคุณอยากขอให้พี่ตา โอ้โหโอ้โหโอ้ลาที่ตัวแก่แก่
ที่ตัว
แต่แก่
ที่ตัว ที่ตัว
พักที่ดูทางบาวงหลอกพักเจ้าพลวันบอก
ใหญ่เลย
แล้วผ่านจำนะ
มันคงได้ยัง
พี่ฝ่าบ้าพี่ก็มีพื้นอ่ะ
ไม่อยากจะได้คุณ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ รู้นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแล้วก็แฟนจ๋ารู้เนื้อคู่รักที่ไม่อู้เอาแม่ยอมรู้ แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะรู้นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋ารู้เนื้อคู่รักที่ไม่อู้เอาแม่ยอมรู้ ที่ไม่รู้ว่าเป็นคนในเนื้อนี้ที่ดูผมความที่ดีผมเป็นขี้นกดีเป็นคนเดียวใจเดียวข้าไปเชื่อไปเชื่อพี่
จะมาบังลีลาซุ่มมาบังเสื้อ
เชื่อพี่ตาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ที่หก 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 ที่หก
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ จ้าดูเดือคู่รักที่ไม่โอ้แม่ยอมรู้แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ รักที่บอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักที่บอกนะไม่เคยจะคิดจะลืมใครรักที่บอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักที่บอกนะไม่เคยจะคิดจะลืมใคร ฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะที่อยากมาไกล จ้าอยู่นี่แล้วคู่และที่ไม่คู่เอาแม่ยอม ฉันมาแล้วจ้ะ โอ้ ไม่ได้พักเลยอ่ะ
เออ เป็นแบบว่าผู้ชายหลายใจ
ผู้ชายก็มีอยู่คนเดียวผู้ชายผู้ชาย
เออ เฮ้ย เดี๋ยวเอาจริงๆบนเวทีนี้ชายล้วนครับผม
ชายล้วนเหรอ
ได้
ชายล้วน
เออ
ถูกอ่ะไม่ใช่
เออ
โทษ
ดาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทำไมคะพี่
สวัสดีครับ
เขาเป็นทีมงาน
เอาจริงๆทั้งวันเนี่ยยังไม่เจอหน้ามันเลย
เออ
สวัสดีครับ
ไม่ได้แปรงฟันหรอ ได้กลิ่นไหม
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอะไรเนี่ยฮะ
พูดแบบนี้พี่ไม่น่าเล่นเลย ขนาดกองยังไม่รับ
ไม่เราเห็นเมื่อคืนว่าตี 1ตี 2แล้วนะเขาก็ยังมาเซตเวทีอยู่เลย
ผมไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยเรามี
อ่า
organize ที่ชื่อว่าวูฟเนี่ยอยู่ในงานนี่แหละทุกคนไม่เห็นหน้าหรอก
อ่าฮะ
อ่า
แต่ว่าต้องขอบคุณเขาด้วยขอบคุณสิ
ขอบคุณค่ะ
อ่า เนี่ย เล่นอะไรกันนะอย่างงี้ทางการนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ถามหน่อยแล้วกันว่าความรู้สึกนะของสี่คนที่มาวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
อ่ะ
อ่าไอเอ็มพูดไม่ไหว
ก็คือวันนี้เป็น
ครับ
หนึ่งปีเป็นครั้งที่สองแล้วที่เราเคยมา
ใช่
ค่ะ
ครับ
ก็คือครบรอบ1 ปีแล้วก็เรามาทำบุญถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกดีนะแล้วก็อยากให้มีทุกๆปีต่อไปเรื่อยๆถึงแม้เราก็ถึงเนี่ย
ใช่ อะไรเจอใช่คำเดียวจบเลย
ไม่รู้เป็นอะไรคือเราก็อยู่กับพี่เมย์มาตลอดเราก็จะเห็นว่าพี่เมย์เนี่ยเขาแบบว่าเหนื่อยขนาดไหน
ครับ ครับ
อืม
เหนื่อยมากขนาดไหนยุ่งยากมากขนาดไหนแต่เราก็รู้สึกว่าพอเรามาทำแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกดีที่เราได้ทำบุญแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะคะก็คืออยากจะเจอกันอีกเนาะในชาติหน้าชาติต่อไปอะไรประมาณนี้
เอาชาตินี้ก่อน
เอาชาตินี้จบก่อน
คือดีใจที่ได้เห็นทุกคนมา ร่วมสนุกด้วยกันแล้วก็ยังมาเขาเรียกอะไรมาทำบุญร่วมกันบริจาคเหมือน
ครับ
อ่าฮะ
กับเราทำบุญร่วมกันเพราะฉะนั้นชาติหน้าเราก็จะเจอกันอีกแน่นอน
น่ากลัวเนาะ
มันน่ากลัวตรงนี้แหละ
น่ากลัวเหรอ
ไม่ก็คือเราได้ใช้ความรักในเสียงดนตรีของพวก
อ่ะ
ครับใช่
เราทุกคนให้ได้เป็นประโยชน์แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็รู้สึกภูมิใจมากจริงๆอ่ะว่าไงคะเข้างาน
ใช่ อ๋อเมื่อกี้จะถ่ายรูปอยู่
อ๋อ อ่ะ น้องเล็กพูดปิดนิดนึงฝากเชิญชวนคนบริจาคอ่ะ
จ้า ครับผม
ค่ะก็งานนี้จัดเป็นครั้งที่2แล้วเนาะก็อยาก ชวนให้ทุกคนเนี่ยมาบริจาคเหมือนเดิมแต่ก็คือเราเนี่ยทำด้วยใจกันอยู่แล้วทุกคน
ก็คือไม่มีตังค์ทำ
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ
เดี๋ยว
คือเราก็มอบความสุขผ่านทางเสียงเพลงไง
อ่าฮะ
ถึงทรัพย์ไม่เยอะแต่ว่าเสียงเพลงอ่ะคือ
อ่าฮะ
คนมาเยอะ
อ่าฮะ เราก็หวังว่าพี่ทุกคนในที่นี้ก็จะช่วยกันโอ้ยน่าสงสารจังเลยโอ้ยเกิดในประเทศไหนเนี่ยลูกเอ้ย
เผาผลาญเยอะ
โอเคครับ
โอเค
และยังไงก็ต้องขอขอบคุณทั้งหมดพูดอะไรเนี่ยคุณพูดนี้
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง4คนมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้หน่อยแล้วขอบคุณ ขอบคุณนะขอบคุณมากนะ
ครับผม
เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โอเค
สวัสดีครับสวัสดี
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอเค ลงโอเค
แล้วต่อไป
อย่าเพิ่งจับนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับผมรู้ว่า เชิญชวนแฟนคลับที่อยู่ก่อน
เดี๋ยวเอมกับน้ำจะอยู่ช่วยเก็บเวทีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น
โอเคครับ
นะฮะอยู่กันด้วยเลย
จริงๆแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเป็นวงที่สุดยอดมาก
อ่าฮะ
ใช่
เอาเป็นพิธีกรด้วยกันไหม
เอาโอเคโอเคดีกำลังฝึกอยู่ค่ะ
โอเค
โอเค
เป็นยังไงบ้าง
คือต่อไปเนี่ยเป็นวงที่สุดยอดมาก
อ่า
อ่าฮะ
ครับ
มีเพลงที่ฮิตติดชาร์ตระดับประเทศ
ครับ
ใช่
เฮ้ย
นั่นคือวง
วง
The
พา
King
ซอน ตอนนี้เขากำลังเช็คอยู่ระหว่างที่เช็คนะครับผมเรามีกิจกรรมดี
อ๋อ
อ่าฮะ
ใช่
ๆนั่นก็คือ
ประมูล
โอเคคุณเมฆอยู่ไหนครับคุณเมฆ
อ่า
กลับไปแล้ว
โอเค
อ๋อยังอยู่
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
น้องเมฆมาแล้ว น้องเมฆมุ้งมิ้งนะฮะ
โอเคขอบคุณทีมงานที่เลือก
ไหนใครได้ดูรูปเป็ดขี้เหร่บ้างนะมีไหม
เดี๋ยว
อ๋อ